สวัสดีค่ะ หลังจากที่จบบทที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องของกลุ่มจังหวัดอันดามันภาพรวมไปแล้ว ในบทที่สองที่เรากำลังจะพูดถึงนี้เนาะเราก็จะพูดถึงลักษณะของจังหวัดแรกที่นับเรียงตัวจากบนที่สุดลงมาล่างที่สุดนั่นก็คือจังหวัดระนอง จังหวัดระนองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราน่าจะได้ยินชื่อคุ้นๆหลายๆอย่าง เช่น เป็นจังหวัดที่มีฝนตกเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ที่แคบที่สุดด้วยของประเทศไทย หรือที่เราเรียกว่าคอกิ่วกระ แต่อย่างไรแล้วก็ตามก่อนจะเข้าถึงในเรื่องราวของจังหวัดระนอง ขออนุญาตให้ฟังเพลงที่ว่าด้วยเรื่องความเป็นมาของจังหวัดระนอง คำขวัญของจังหวัดระนอง สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดระนองหลายๆที่ที่น่าสนใจนะคะ
ขอคอดกระภูเขายากายุวาน ทานน้ำแร่มุกแท้เมืองระนอง
มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถ้ามาจากชุมพรแวะชมเสียก่อนและที่จอปรอหินสลักน้ำย่อว่ารอห้าท่านเคยมาเยือนนะ จากจอปรอไม่ไกลก็อย่าลืมเชียวละ แวะคอคอดกระส่วนแคบสุดของแหลมมะลายู น้ำตกบอกกลายแวะชมกันได้อยู่ที่ข้างทางเที่ยวทำพระขยางแล้วมาอำเภอละอุ่น ที่สะพานข้ามคลองมีเกาะน้อยคือซากเรือญี่ปุ่น ออกจากละอุ่นมาดูนกที่น้ำตกปุญญาบาลถึงอำเภอเมืองถึงแล้วก็เที่ยวชมเสียก่อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนหาดสมเป็นแล้วฟังเสียงนกร้อง เสร็จจากดูปลาพลวงก็ไปบวงสรวงเจ้าเมืองระนองให้ท่านช่วยคุ้มครองและเที่ยวระนองให้เพลินอุรา เที่ยวน้ำตกเงาถ้าน้ำใสชื่นใจนักหนา ไปดูปูเจ้าฟ้าที่เป็นปูชนิดใหม่ของโลก เที่ยวภูเขายาใครมาแล้วไม่เศร้าโศก ยินเสียงลมโบกดอกยาไว้แล้วใจเบิกบานเที่ยวทะเลกันไหมไปไหมเที่ยวหาดบางเบนเที่ยวส ลูเอ็นฟ้าสวยและทะเลสดใส เกาะช้างเกาะพะยามก็งดงามไม่แพ้ใครใคร หาดประพาสสดใสเคยไปไม่สุขสำราญมาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง ถึงอำเภอเมืองถึงแล้วก็เที่ยวชมเสียก่อนไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนหาดส้มแป้นและฟังเสียงนกร้องเสร็จจากดูปลาพลวงก็ไปบวงสรวงเจ้าเมืองระนองให้ท่านช่วยคุ้มครองแล้วเที่ยวระนองให้เพลินอุรา เที่ยวน้ำตกเงาถ้าน้ำใสชื่นใจนักหนาไปดูปูเจ้าฟ้าที่เป็นปูชนิดใหม่ของโลกเที่ยวภูเขายาใครมาแล้วไม่เศร้าโศก ยินเสียงลมโบกดอกยาไว้แล้วใจเบิกบานเที่ยวทะเลกันไหมเอาไปไหมเที่ยวหาดบางเบน ทิวสนหลูเอ็นฟ้าสวยและทะเลสดใส เกาะช้างก็พยายามก็งดงามไม่แพ้ใครใคร หาดประพาสสดใสเคยไปไม่สุขสำราญมาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุรา มาเถิดพี่น้องเที่ยวเมืองระนองให้สุขอุราระนองและไม่ไกลหรอกนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึงระนอง
หลังจากที่จบเพลงไปแล้วนะคะ หมวดแรกที่เราจะคุยกันก็คือว่าด้วยเรื่องของภูมิศาสตร์จังหวัดระนอง ภูมิศาสตร์ของจังหวัดระนองเนี่ยนะคะ เป็นจังหวัดที่มีลักษณะยาวลงมาตั้งแต่เหนือลงใต้นะคะ จะมีลักษณะของการมีพื้นที่ติดต่ออยู่สองฝั่ง ถ้าเราพูดถึงจังหวัดระนองนะคะ ต้องพูดชื่อที่มาก่อน ที่มาของจังหวัดระนอง ระนองทราบไหมคะว่ามีที่มามาจากอะไร ระนองนะคะ มีที่มามาจากคำว่าแร่นอง แร่นองแปลว่าแร่ที่มีเนืองนอง หรือแร่ที่มีเยอะแยะมากมาย แต่ก่อนจะไปที่แร่เยอะแยะมากมาย ต้องกลับมาดูก่อนว่าแร่เนี่ยคือแร่อะไร คิดออกไหมคะ แร่ที่เรากำลังพูดถึงแน่นอนค่ะเป็นแร่ที่สร้างรายได้ให้กับภาคใต้ของประเทศไทยแล้วก็ประเทศไทยในอดีตนั่นก็คือแร่ดีบุกความสำคัญอีกหนึ่งอย่างของระนองก็คือเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับอีกหนึ่งจังหวัดก็คือจังหวัดชุมพรความเกี่ยวข้องของระนองและชุมพรเกี่ยวข้องกันอย่างไรถ้าเราพูดถึงในอดีตหรือในประวัติศาสตร์ต้องเล่าก่อนว่าชุมพรเป็นอีกหนึ่งหัวเมืองทางภาคใต้ที่มีความสำคัญแล้วก็ใกล้ชิดกับกรุงเทพมหานครดังนั้นในอดีตนะคะชุมพรก็เลยเป็นหนึ่งเมืองที่คอยควบคุมทางภาคใต้ตอนบนถ้าว่าไปแล้วเนี่ยเป็นเหมือนหัวเมืองหลักหรือเจ้าแม่ของทางภาคใต้ตอนบนเมื่อเป็นหัวเมืองหลักหรือเป็นเมืองที่เป็นเจ้าแม่ของภาคใต้ตอนบนแน่นอนค่ะระนองก็จะต้องเกี่ยวข้องกับชุมพรเพราะระนองเป็นเมืองที่ชุมพรคอยดูแลอีกครั้งหนึ่งนี่คือความสำคัญของชุมพรและระนองนะคะแต่ถ้าพูดถึงนัยยะของระนองนะคะนัยยะของระนองเนี่ยค่ะตะกี้ได้กล่าวไปแล้วก็คือจะมีความสำคัญอยู่สองอย่างข้อที่หนึ่งระนองเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเมืองฝนเหตุผลที่เป็นเมืองฝนโดยทั่วไปสภาพโดยทั่วไปที่ได้กล่าวในบทที่หนึ่งทุกคนน่าจะจำได้ว่าลักษณะสำคัญของภาคใต้นะคะจะพูดถึงลักษณะของฝนที่ว่าด้วยการกล่าวว่าเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่แปลว่าเป็นเมืองที่มีฝนตกแปดเดือน และมีแดดออกสี่เดือนแต่เหนือไปกว่านั้นค่ะระนองเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีฝนตกมากที่สุดในประเทศไทยถ้าคำนวณจากระยะเวลาหนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวันพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วระนองมีฝนตกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวันโอ้ my god มันเยอะมากเลยค่ะทีนี้นัยยะที่สองนะคะของจังหวัดระนองก็คือจะว่าด้วยเรื่องของเมืองกิ่วกระเมืองกิ่วกระแปลว่าเมืองที่แคบนะคะหรือถ้าง่ายๆเลยคิดไม่ออกให้นึกถึงผู้ชายเวลาแซวผู้หญิงโอ้โหผู้หญิงคนนี้เอวกิ่วจังเลยนั่นก็คือเอวคอดเหลือเกินนั่นแหละค่ะของจังหวัดระนองเป็นเมืองที่ว่าด้วยลักษณะของการที่เป็นเมืองหรือจังหวัดที่มีความคอดเล็กๆเลย กลายเป็นเคยมีกรณีพิพากษในอดีตที่ถ้าเกิดใครคุ้นๆเนี่ยจะได้ยินคุ้นๆคำว่าตัดคอคอดกระเพื่อที่จะใช้เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างจีนและอินเดียเพราะคราวที่แล้วพูดถึงการเดินทางระหว่างจีนและอินเดียไปแล้วนะคะก็มีการเจรจาหลายๆครั้งที่ต้องการตัดพื้นที่คอคอดกระของจังหวัดระนองซึ่งสะท้อนเรื่องของคำขวัญตามเพลงที่ทุกคนได้ฟังไปแล้วนะคะแต่อย่างไรแล้วก็ตามคงจะมีหลายแง่มุมที่คิดว่าตัดดีไหมไม่ตัดดีไหม ไม่ต้องกังวลใจแล้วค่ะเพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ผ่านมาแล้วและเราก็ได้เป็นอีกหนึ่งประเทศไทยที่ไม่ต้องโดนตัด ประเทศไทยตอนบนประเทศไทยตอนล่างยังคงเป็นผืนแผ่นเดียวกันที่ยังคงเชื่อมต่อกันต่อมาอยู่อยู่เรื่อยๆนะคะจากที่กล่าวไปแล้วเนาะ ในเรื่องของคำขวัญที่ว่าด้วยคอคอดกระภูเขาหญ้า กาหยูหวาน ทามน้ำแร่ มึกแท้เมืองระนอง ค่อยๆคิดนะคะ ถ้าเกิดใครไปจังหวัดระนองแล้วไปครบหรือเปล่า ได้ไปเที่ยวคอคอดกระไปเห็นคอคอดกระหรือยัง ไปเห็นภูเขาหญ้าไหม กาหยูหวาน อุ๊ย กาหยูหวานเป็นชื่อเฉพาะนะคะ แต่อย่างไรแล้วก็ตามถ้าเป็นชื่อทางสากลหรือชื่อทางการของประเทศไทย กาหยูหวานนึกออกไหมคะ จะเรียกว่าอะไร กาหยูเรียกอีกหนึ่งอย่างว่ามะม่วงหินมะพานต์ค่ะ อ๋อ อ๋อไหม อ๋อไหม อ๋อนะคะ ดังนั้นให้เข้าใจนะคะ กาหยูหรือมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมาย บางจังหวัดก็จะมีชื่อแตกต่างกันออกไป ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ถ้ามะม่วงหิมพานต์นอกจากจะเรียกว่ากาหยูอาจจะเรียกว่ากาหยี เม็ดท้ายร่อ เม็ดหัวครกนะคะ แล้วแต่ชื่อที่แตกต่างกันออกไป แต่ชื่อร่วมที่ใช้ในนามประเทศไทยที่ใช้ร่วมกันก็คือมะม่วงหิมพานต์นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญของจังหวัดระนองคือทานน้ำแร่ ทานน้ำแร่เนี่ยทำให้ระนองได้เป็นเมืองสุขภาพเลย เพราะว่าแร่ที่ว่าทานที่ว่าก็คือเป็นน้ำตกเป็นบ่อน้ำร้อนนะคะ ถ้าเกิดใครเคยไปเที่ยวก็จะได้เห็นว่าจะมีบ่อน้ำร้อนถึงสามบ่อสำคัญในจังหวัดระนองก็จะมีบ่อพ่อบ่อแม่แล้วก็บ่อลูก คนหลายๆคนนิยมที่จะไปอาบน้ำแร่เพื่อที่จะช่วยรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลร่างกาย จนปัจจุบันนี้เนี่ยจังหวัดระนองได้มีการสร้างโรงพยาบาลแล้วใช้น้ำแร่มารักษาที่เรียกว่าวารีบำบัดด้วยน่าจะเคยคุ้นๆหูกันบ้างนะคะ สุดท้ายค่ะ ตามคำขวัญคือมุกแท้เมืองระนอง แน่นอนค่ะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการเลี้ยงหอยมุก แล้วก็เป็นนำมาเป็นเอ่อเครื่องประดับนะคะ ที่สวยงามมากเลย ต่อไปเนี่ยจะพูดถึงที่ตั้งของจังหวัดระนอง โดยตอนต้นได้กล่าวไปแล้วว่าที่ตั้งของจังหวัดระนองนะคะ จะเป็นลักษณะที่ตั้งที่มีลักษณะยาวจากเหนือลงใต้นะคะ ถ้าจะกล่าวโดยรวมก่อนที่จะเข้าใจแล้วลักษณะของจังหวัดระนองเนี่ย ถ้าใครเคยนั่งรถไปจังหวัดระนอง เคยนับชั่วโมงไหมคะ ว่าใช้เวลานั่งนานแค่ไหน นานร่วมๆ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยค่ะ คำว่า หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้เป็นทางตรงนะคะ เพราะจังหวัดระนองตามเพลงที่ได้ฟังเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เจอระนอง แปลว่าเป็นลักษณะเป็นจังหวัดที่กว่าจะเดินทางถึงมีภูเขาตั้งตรงไปเรื่อยๆ การมีภูเขาจึงต้องมีลักษณะของการเดินทางตามลักษณะภูมิประเทศที่ โอนเอ็นไปตามภูเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทางโค้งซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ใช้เวลาเยอะพอสมควร ประกอบกับเป็นพื้นที่ที่ถ้าเราเข้าไปถึงจังหวัดระนองแล้วมีฝนตกมาก ก็เลยจะต้องทำให้ใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างจะเยอะนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงจังหวัดระนองต้องรู้จักอำเภอก่อนนะคะ อำเภอที่สำคัญเนี่ยอำเภอที่หนึ่งมีความสำคัญ เพราะชื่ออำเภอนี้นะคะ เป็นชื่อของอำเภอและแม่น้ำว่ากันเลยดีกว่า อำเภอแรกที่อยู่ตอนต้นหรือตอนบนที่สุด เราเรียกว่าอำเภอกระบุรี จำดีๆนะคะ กระบุรีเป็นชื่ออำเภอและเป็นชื่อแม่น้ำสายเดียวเท่านั้นเลยในจังหวัดระนอง โอเค อำเภอที่สองนะคะ ต่อจากกระบุรีลงมากระบุรีก็คืออำเภอละอุ่น ต่อจากละอุ่นคืออำเภอเมืองระนอง และอำเภอกะเปอร์ สุดท้ายก่อนจะออกพังงาก็คืออำเภอสุขสำราญนะคะ ดังนั้นเวลาเดินทางก็ไล่เรียงมาเรื่อยๆได้เลยตามตามที่กล่าวไปนะคะ ทีนี้ตะกี้ได้พูดไปว่าทางฝั่งตะวันออกของจังหวัดระนองติดทะเลอันดามัน แล้วก็ติดประเทศพม่าตามแผนที่ที่ที่ได้นำเสนอนี้นะคะ นั่นก็เลยทำให้เห็นได้ว่าพื้นที่ระนองเนี่ยค่ะจะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือพื้นที่ระนองตอนบนกับพื้นที่ระนองตอนล่างทำไมต้องแบ่งแบ่งระนองบนและระนองล่าง เพราะระนองตอนบนจะเป็นทะเลนิดนึง แล้วก็มีแผ่นดินมาปิดกั้นแต่ระนองตอนล่างจะเป็นทะเลที่เป็นเวิ้งโดยโดยโดยทั่วๆไปของลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไป ดังนั้นแล้วเวลาไประนอง เดินทางต่อไปยังประเทศพม่านะคะ คนมักจะพูดว่าไปไหนจำได้ไหมคะ แน่นอนหนึ่งที่ที่คนนิยมไปก็คือเกาะสองนะคะ เกาะสองเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการเดินทางไปมาของจังหวัดระนองและประเทศพม่า เดินทางไม่ยากค่ะ ใช้เวลาไม่นานไม่เกิน สามสิบ นาที แต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ระหว่างการเดินทางไปเนี่ยนั่งเรือ แต่ตรงกลางของระนองและพม่าก็จะมีเกาะเป็นที่ตั้งที่เป็นทหารไทยคอยดูแลรักษาคุ้มครองเราเอาไว้อยู่ด้วยนะคะแต่อย่างไรแล้วก็ตามถ้าพูดถึงระนองตอนล่าง เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีพื้นที่ปิดกั้นตามแผนที่ จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนโดยส่วนใหญ่นิยมเดินทางไป นอกจากคนโดยส่วนใหญ่นิยมเดินทางไปแล้ว จังหวัดระนองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีพระมหากษัตริย์เสด็จเพื่อที่จะไปตรวจสอบความเรียบร้อยไปพักผ่อนนะคะ เล่าให้ฟังว่าพื้นที่จังหวัดระนองนะคะ เคยมีแม้กระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้า เสด็จไปยังจังหวัดระนอง แล้วเจ้าเมืองระนองณขณะนั้นเนี่ยด้วยความดีใจที่จะมีเจ้าแผ่นดินเดินทางมาประทับ เลยสร้างที่ประทับรองรับให้กับรัชกาลที่ห้า ปัจจุบันนี้นะคะ ที่ประทับนั้นยังคงอยู่ และสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ เราเรียกว่าพระที่นั่งรัตนรังสรรค์ ถ้าใครไปปัจจุบันนี้สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ เป็นที่นั่งไม้ทั้งหลังสวยงามมากค่ะ มีโอกาสแล้วอย่าลืมนะคะ ไปเที่ยวชมกัน นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ที่มีการเล่าเรื่องว่ารัชกาลที่ห้าไปณที่แห่งนี้แล้วก็ได้ทรงพระราชทานนามก็คือหาดประพาสปัจจุบันนี้นะคะก็ยังคงสวยงามอยู่ แล้วก็อีกหนึ่งที่ที่แน่นอนค่ะ ใครไประนองไม่ไปไม่ได้ ต้องนึกถึงเกาะ เกาะนี้สวยมาก เกาะนี้ใครๆก็อยากไปก็คือเกาะพยายาม หรือเกาะพยามนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันนะคะ ด้วยความที่จังหวัดระนองได้เกริ่นไปแล้วว่าเป็นพื้นที่อีกหนึ่งจังหวัดที่มีฝนตกเยอะมาก เวลาไปจังหวัดระนองก็จะมีความเขียว ความชอุ่ม ความเย็นในพื้นที่โดยอัตโนมัติเลยค่ะ นี่เป็นผลพลอยได้ของการที่มีพื้นที่ที่เป็นเมืองฝนแปดแดดสี่แล้วก็เป็นเมืองที่มีฝนตกเยอะที่สุดนะคะ อย่างไรแล้วก็ตามถ้าพูดถึงเมืองของจังหวัดระนองเนี่ยมักจะมีพูดใครๆมักจะพูดว่าจังหวัดระนองเป็นเมืองปิดเหตุผลที่เป็นเมืองปิดเพราะว่ามีภูเขาล้อมรอบ การมีภูเขาล้อมรอบลักษณะคล้ายๆการมีกำแพงเมืองที่คอยปิดกั้นใจกลางเมืองเอาไว้ แต่คนก็นิยมเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากการเป็นเมืองปิดแล้ว จังหวัดระนองยังมีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเมืองที่เป็นลักษณะแบบเป็นลูกเขาเนินสูงๆต่ำๆ เพราะว่าตะกี้ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขา เวลาไปก็ต้องโค้งซ้ายโค้งขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะถึงระนองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นลักษณะของเมืองที่มีภูเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ด้วย แต่อย่างไรแล้วก็ตามข้อดีของจังหวัดระนองเนี่ยถือว่ามีแม่น้ำสายเดียวแต่มีคลองเยอะจำนวนมากทำให้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ จังหวัดระนองยังมีลักษณะภูมิประเทศที่ติดริมฝั่งทะเลด้วย ก็เลยทำให้เป็นทั้งแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ประกอบอาชีพด้วยนะคะ อย่างไรแล้วก็ตามถ้าเราพูดถึงเทือกเขาในจังหวัดระนอง พอจะเดาได้ไหมคะ จังหวัดระนองมีเทือกเขาอะไรตั้งอยู่ เทือกเขาที่ว่าก็คือเทือกเขาภูเก็ตนะคะ อยู่ตอนบน เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นลักษณะของเมืองที่มีความชอุ่ม ความเย็น มีลักษณะภูมิประเทศแบบที่ราบชายฝั่งทะเล แล้วก็ที่ราบภูเขาสูงนะคะ ถ้าพูดถึงทรัพยากรทางธรรมชาติของจังหวัดระนอง จังหวัดระนองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีพืชทางธรรมชาติเนี่ยแน่นอนถ้าพูดถึงระนองก็จะนึกถึงยางพารา นึกถึงมะม่วงหิมพานต์ แต่แปลกไหมคะ เป็นจังหวัดที่มีฝนตกเยอะ น่าจะอุดมสมบูรณ์ แต่ทำไมปลูกพืชได้น้อยชนิดเหลือเกิน เหตุผลโดยส่วนหนึ่งที่ปลูกได้น้อยชนิดเหลือเกินเนี่ยขออนุญาตเทียบเคียงกับจังหวัดภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ มีทรัพยากรค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คล้ายๆกับจังหวัดระนองที่ไม่สามารถมีผลผลิตทางการเกษตรได้จำนวนมาก สาเหตุหลักโดยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นหนึ่งจังหวัด ที่มีกระบวนการในการทำเหมืองแร่ดีบุก กระบวนการในการทำแร่ทำเหมืองแร่ดีบุกนะคะ เวลาได้มาเนี่ยเราต้องฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำเพื่อที่จะสกัดแร่ออกมาจากดิน การฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำเหล่านี้ส่งผลทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ถ้าว่าไปแล้วก็คล้ายๆดินจืด ความอุดมสมบูรณ์ในตัวดินพวกนี้ค่ะ ก็เลยทำให้แร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะไม่สามารถที่จะส่งเสริมหรือช่วยให้เกิดการเจริญเติบโตของต้นไม้ได้ ดังนั้นแล้วทรัพยากรทางธรรมชาติหรือพืชทางการเกษตรของระนองเนี่ยหนักๆก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ยางพารานะคะ แต่ข้อดีของจังหวัดระนองก็คือการมีป่าไม้จำนวนมาก แล้วก็เป็นพื้นที่ชุ่มอุดมสมบูรณ์ จึงส่งผลให้ จังหวัดระนองมีพื้นที่ป่าค่อนข้างจะเขียวชอุ่มอยู่โดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องต่อมาคือเรื่องแร่ธาตุ แร่ธาตุของจังหวัดระนอง เราได้เกริ่นไปแล้วว่าระนองมีชื่อมาจากคำว่าแร่นอง แปลว่าแร่เยอะ แร่ที่เราว่าไปก็คือแร่ดีบุก แต่อยากให้เข้าใจว่าระนองไม่ได้มีแค่แร่ดีบุกอย่างเดียวเนาะเท่านั้นนะคะ แร่ที่เจอในจังหวัดระนองยังมีอีกหลายชนิด เช่นแร่วุนเฟรม ประโยชน์ของแร่วุนเฟรมคืออะไร ใช้เป็นหัวในการเจาะ หรือว่าเป็นตะไบคล้ายๆใบมีดนะคะ แร่ต่อมาคือแร่โมนาไซต์ แร่โมนาไซต์เนี่ยมีผลในการที่จะทำให้เกิดหลอดไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน และเซอร์คอน และเซอร์คอนเป็นแร่ที่พบได้บริเวณชายหาดโดยทั่วไป มีความคงทนต่อไฟมาก และเซโนไมต์เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่มีผลทำให้พวกเราได้ดูทีวีสีทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นและถ้าว่าพูดถึงเรื่องแร่จังหวัดระนองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแร่เยอะอยู่พอสมควร โดยที่ตั้งของแร่ในจังหวัดระนอง โดยส่วนใหญ่อยู่ตรงกลางจังหวัดนะคะ อยู่ตรงกลางจังหวัด หรือถ้าว่าไปในแผนที่เมื่อสักครู่ ก็จะนึกถึงบริเวณอำเภอเมืองของจังหวัดระนอง